ครับสวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง Hin Channel นะครับเนาะมื้อนี้บ่าว Hin Channel สิพาสุผู้สุคน มาเที่ยว สามเหลี่ยมทองคำเนาะครับเขตแดนจังหวัดเชียงรายประเทศไทยเนาะครับแล้วเดี๋ยวผมสิพาทุกคนตามไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับเนาะตามมาเลยครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้พาทุกคนนั่งเรือนะครับพากันข้ามมาทางฝั่งลาวนะครับสามเหลี่ยมทองคำนะครับเดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งนะครับว่า ข้างในสิมีอิหยังเป็นตาเบิ่งแหน่เนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิใช้บริการรถสามล้อหรือรถตุ๊กๆบ้านเรานะครับเนาะ แต่ก็บ่มั่นใจว่าสิกล้าลงย่างหรือบ่เดี๋ยว ไปถึงข้างในก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับ ว่าเขามานี่มาเฮ็ดหยังกันเนาะ ซึ่งการนั่งเรือข้ามมาทางฝั่งลาวเนาะครับก็ เขาคิดค่าบริการคนละ100 บาทเนาะครับเนาะก็บ่ถือว่าแพงเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมนะครับเนาะที่ได้นั่งเรือข้ามฟากมาเที่ยวทางฝั่งลาวเนาะครับเนาะสามเหลี่ยมทองคำเนาะครับ
นี่กำลังข้ามมาฝั่งลาวแล้วเนี่ย
ได้ยินเขาว่ามัน เป็น แหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีดีเนาะครับเนาะนี่ก็คือ
นี่มาถึงแล้วฝั่งลาว
ฝั่งลาวเนาะครับเนาะหลังจากที่เราลงจากเรือเสร็จเราก็เดินทางเข้ามาทาง
นี่ก็ด่าน
ขึ้นไป
ข้ามมาฝั่งลาวแล้วครับ
หา ตรงที่เป็นจุดตรวจเนาะครับซึ่งบ้านเราเขาก็เรียกว่า ด่านจุดตรวจนะครับหรือว่าตม.นะครับ ซึ่งเดินมาตรงนี้นั้นผมก็ บ่ได้ถ่ายไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าได้ทำการตรวจโควิด
อันนี้ด่านนี่ด่าน
-19 นะครับทางลาวเขายังมีการให้สุ่มตรวจอยู่นะครับ หลังจากนี้ผมก็ได้ทำการเหมารถตุกๆหรือรถสามล้อนะครับแถว ทางประเทศไทยเขาจะเรียกว่ารถตุกๆนะครับเนาะซึ่งผมก็ได้เหมาพี่เขานะครับ เป็นระยะเวลา2ชั่วโมงนะครับเนาะ และเหมาจ่ายนะครับ2ชั่วโมง500พี่เขาก็จะพา ขับรถเที่ยวรอบๆเมืองเนาะครับ เขาเอิ้น คิงโรมันนะครับเนาะ ซึ่งเป็นสถานที่หยังก็ให้ไปหาเอานะครับเนาะซึ่งผมก็เว้าบ่ได้นะครับเนาะ ซึ่งช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ10โมงเช้านะครับเนาะผมก็ได้พาทุกคน ขี่รถอ้อมๆเมืองเนาะครับว่าอยากรู้ว่าสามเหลี่ยมทองคำนี้ทางฝั่งลาวนี่เขามีหยังแหน่เนาะครับก็ ให้พี่น้องเบิ่งคลิปเอานะครับเนาะว่า ตรงนี้คืออิหยังตรงนี้คืออิหยังส่วนที่ตรงนี้ที่ผมถ่ายเบิ่งตัวนี้ก็คือ เป็นห้างสรรพสินค้าแห่งใหญ่แห่งหนึ่งเนาะครับเนาะซึ่งเป็นนายทุนจีนมาสร้างไว้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็บ่ร้อนปานใดเนาะครับเนาะในช่วงเช้าเนาะครับเนาะก็อีกจักหน่อยเดี๋ยวผมสิพาลงย่างเนาะครับเนาะพี่เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งตลาดฝั่งลาวเนาะครับเนาะว่ามีหยังแหน่เดี๋ยวผมก็สิลองย่างเบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะสิพาเบิ่งว่าทางฝั่งลาวตลาดเขาขายคือกันกับตลาดทางฝั่งไทยบ่เนาะครับเนาะ นี่ก็คือสถานที่ที่พี่เขาพามาเนาะครับเนาะเป็นตลาดเนาะครับนี่ เราก็สามารถเข้ามาเลือกชมสินค้าตรงนี้ได้เนาะครับเนาะราคาก็บ่แตกต่างกันเนาะครับเนาะจาก ตลาดบ้านเราเนาะ ก็บ่ถือว่า อันนี้หลายเนาะครับเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยผมสิพา ทุกคนเข้าไปเบิ่ง รอบๆบริเวณเขาเรียกว่า King Roman เนาะครับเนาะ
Okay.
แต่เขาบ่ให้เข้าไปถ่ายรูปนะครับซึ่งผมมาถึงนี่แล้วผมจั่งใดผมก็ต้องลงนะครับ ลงมาถ่ายรูป ใกล้ๆเนาะครับแต่บ่เข้าไปถ่ายข้างในเนาะครับเนาะก็คือเขาห้ามนะครับบ่ให้ถ่ายข้างในเนาะครับเดี๋ยวผม จั่งใดก็มาฮอดแล้วขอถ่ายรูปอีกจักรูปสองรูปเนาะครับเนาะ
ถ่ายรูปข้างนอกได้แต่ถ่ายข้างในไม่ได้
จั่งใดผมก็มีโอกาสมาฮอดแล้วจั่งใดผมก็ขอถ่ายรูปจักรูปสองรูปแหน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นที่ระลึกเนาะครับเนาะว่าได้ข้ามมาเที่ยวฝั่งลาวได้ถ่ายรูปใกล้ๆสถานที่อย่างขึ้นชื่ออย่าง King Roman เนาะครับเนาะ หลังจากนี้ผมสิพาทุกคนเข้าไปเที่ยว เขาเรียก ไชน่าทาวน์คนจีนเนาะครับเนาะที่เขามาสร้างไว้เนาะครับทาง แหล่งเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำเนาะครับเนาะหรือฝั่งลาวของเราเนี่ยครับผมสิพาเข้ามาเบิ่งนะครับว่า มีความแตกต่างจั่งใดบ่ คือจั่งไชน่าทาวน์อยู่เมืองไทยหรือว่าสหรัฐเนาะครับเนาะ จะเป็น ประมาณนี้บ่เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปย่างเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วคันได้มาฮอดนี่จั่งใดผมก็ ต้องขอถ่ายรูปอีกจักรูปสองรูปนะครับเนาะเพื่อเป็นที่ระลึกว่า ในครั้งหนึ่งผมเคยมาเที่ยว แหล่งเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำเนาะครับเนาะฝั่งลาวแล้วก็ได้มาเดินเที่ยวชมตลาดไชน่าทาวน์ทางฝั่งลาวเนาะครับเนาะของคนจีนนะครับเนาะ ซึ่งช่วงนี้ผมก็สิพาทุกคนย่างลงไปเบิ่งนะครับเนาะ ท้ายๆเนาะครับว่ามันสิมีความสวยงามประมาณใดเนาะครับเนาะก็เบิ่งได้แล้วก็คือจั่ง เรามาอยู่เมืองจีนนะครับเนาะ ว่าแล้วก็ขออีกจักรูปสองรูปนะครับเนาะเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งเคยได้มาเที่ยวไชน่าทาวน์เมืองจีนที่ลาวนะครับ ซึ่งเดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นเป็นแผงขายของตลาดนะครับ
ถึง 2 ชั่วโมงเมื่อไหร่บอกด้วยเด้อ
ซึ่งช่วงแรกนี่
ไม่คิดเงินเพิ่มเลย
เขาก็สิเปิดการขายของนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็สิพากันเดินทางกลับนะครับ มันก็ใกล้สิค่ำแล้วนะครับเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับเนาะ ฝั่งไทยของเรานะครับ ผมก็ได้
อย่า
เดินทางมาตรงนี้นะครับ พากันมากิน หมูกระทะนะครับเนาะริมฝั่งโขงนะครับเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นจุดชมวิวมองข้ามไปก็เป็นฝั่งลาวเนาะครับเนาะ ฝั่งลาวเนาะครับเป็น คิงโรมันเนาะครับมองไปก็สิมีแสงสีเสียงนะครับเนาะ แต่ผมสิบ่ข้ามไปนะครับในกลางคืนเนาะเพราะว่ามันอันตรายเนาะครับบ่แม่น ฝั่งไทยเนาะครับเนาะ
Okay.
แต่คันผู้ใดอยากไปค้างคืนก็ไปเช่าโรงแรมใกล้ๆก็ ไปเที่ยวก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมแนะนำก็ กลางค่ำกลางคืนเราก็อย่าไปดีกว่านะครับเนาะมันอันตรายนะครับบ่แม่นเมืองไทยเนาะครับบ่แม่นบ้านเราก็หลังจากนี้ผมก็สิได้ถ่ายภาพเอาวิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะว่ามันสิสวยงามส่ำใดเบิ่งเอาครับ จั่งใดก็ได้เดินทางมาเที่ยวแล้วผมขอเก็บภาพอันสวยงามนี้ไว้นะครับเนาะว่าครั้งหนึ่งผมเคยได้มาเที่ยว แหล่งเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำ ทาง ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนะครับ หลังจากกินข้าวแล้วผมก็สิพาทุกคนมาเบิ่งหอพักเนาะครับที่ผมเช่าอยู่นะครับ หอพัก Hotel รีสอร์ท Hotel นะครับเนาะ คืนละ600นะครับเนาะเบิ่งเอานะครับเนาะในห้องก็แต่งสวยหรูนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็สิพากันเดินทางกลับเนาะครับเนาะ นี่ก็คือ ภาพทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้ นำมาให้ท่านผู้ชมได้พบได้พ้อในมื้อนี้นะครับเนาะผมก็เก็บเอาภาพดีๆบรรยากาศดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะรอบหน้าผมสิพาทุกคนไปเที่ยวไสอีกก็อย่าลืมกดติดตามทางเพจ Hin Channel แล้วก็ช่อง YouTube Hin Channel ของผมนำแหน่เด้อครับเด้อรอบหน้าผมสิพาทุกคนไปเที่ยวไสอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเนาะ ก็บ่มีหยังหลายนะครับมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ